สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกโปรโมชั่นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายนะคะ ให้ ขาวกระจ่างใสตัวแรกเลยตัวนี้ โสมจุนะคะ ขายดีมากแล้วก็ดังมากๆเลย ตัวนี้ 1 กระปุก ถ้าเพื่อนซื้อนะคะ ในราคา 450 บาท เราก็จะแถมสบู่ให้ฟรีในมูลค่า 100 บาท นะคะ สบู่ตัวนี้จะเป็นสบู่ AHA นะคะ ก็คือเหมือนมีพวกกรดผลไม้ เวลาที่อาบน้ำย้ำว่าให้ทิ้งไว้ 2-5 นาทีนะ อาบน้ำไว้แล้วก็จะไปแปรงฟันอะไรก็ไปแปรงแล้วค่อยมาล้างออก ใช้ประมาณแค่ 3 วันนะคะ เริ่มเห็นผลเลยว่าขี้ไคลก็จะหลุดกระจายนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนหน้าหนาวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราผิวแห้งแล้วก็พักเบรกมันนิดนึงนะ เท่ากับซื้อเซตนี้ 450 บาทนะคะ ส่งฟรี EMS ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อ 2 กระปุก 2 กระปุกอย่างนี้ ราคา 900 บาทใช่ไหม 450 บวก 450 รับฟรีเลย 1 กระปุก เท่ากับ 3 กระปุกในราคา 900 บาท ตกกระปุกละแค่ 300 เท่านั้นนะคะ ส่งฟรี EMS เหมือนกัน สินค้าเราพร้อมส่งเยอะแยะเลยนะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวพรรณนะคะ ขาวกระจ่างใส เพราะว่าเป็นครีม โสมนะคะ แต่ว่าเขาแต่งกลิ่นให้หอม แล้วก็ใส่พวกวิตามิน B3 อะบูตินต่างๆ อันนี้กระปุกของเราเองจะให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้ เป็นเหลืองอ่อนๆ แล้วก็กลิ่นหอมเวลาทานะคะ เป็นเหมือนครีมโลชั่นปกติเลย อย่างนี้แล้วก็ทา แต่ก่อนตอนเช้าทาเช้าเย็นนะคะ แต่ตอนเช้าเนี่ย ก็แนะนำให้ทาครีมกันแดดทับนะคะ ต่อไป สำหรับคนที่ต้องการบำรุงจากภายในนี่เลย วิตามินซีนะคะ 1,000 มิลลิกรัม 1 กระปุกมี 30 เม็ด กระปุกละ 200 บาทเท่านั้น สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ กระปุกละ 200 บาท วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม จาก นี่ โอเคนะ อันนี้ดังอยู่แล้วรู้จักกัน ต่อไปกลูต้าโอเวอร์ไวท์นะคะ เป็น เม็ด softgel นะคะ มีอย.แล้วก็กลูต้า 250 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าใครสนใจก็กินได้ ผิวขาวกระจ่างใสข้างในจะเป็นกระปุกแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ นะคะ มี 30 เม็ด กระปุกละ 350 บาทนะคะ สินค้ามีพร้อมส่ง ถ้ากินกลูต้าก็ต้องกินวิตามินซี เพราะว่าตัววิตามินซีจะเสริมการทำงานของกลูต้าใช่ไหมคะ ถ้าซื้อ 2 อันแบบนี้ ปกติ 200 อันนี้ 350 ใช่ปะ ซื้อคู่กัน 500 บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี 500 บาท เซตนี้นะ ส่งฟรี แต่ราคาอยู่ที่ศิลปากรนครปฐมนะ นัดรับก็ ลดให้ 50 บาท เซตละ 50 บาท อันนี้ 450 นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 500 บาท ส่งฟรี ต่อไปถ้าเกิดว่าเอาสมจุนะคะ สมจุนะ คู่กับวิตามินซีแบบนี้ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูต้า วิตามินซีบำรุงจากภายในแล้วใช่ปะ500ใช่ปะเพิ่มสมจูเข้าไป เท่ากับเป็นทั้งบำรุงภายในและภายนอกใช่ไหมคะ ราคา 800 บาทเท่านั้น ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจตัวไหนก็ add ไลน์มาสอบถามได้ ซื้อเยอะลดเยอะนะ ราคาส่งอะไรมีหมดนะคะ สนใจก็ add ไลน์มาสอบถามนะ หรือใครจะจับคู่อันไหนอะไรยังไงก็ add มาได้ สบู่ก็มีนะคะ มีครบหมดเลย นี่ โอเคนะ ถ้าสนใจก็ add ไลน์มาที่ cutieshopz แล้วก็เลข1นะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย